ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผม GUI Farm นะครับ วันนี้เราจะไปออกทริปกันนะครับ ลืมไป ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงผจญภัย 100% นะครับทุกคน ป่าเปิ้มนำไปนู่นแล้วนะครับทุกคน เพราะเมื่อกี้ผมทำโทรศัพท์นะครับทุกคน ไปยาวๆเลยครับทุกคน ก็ขออภัยที่มีเสียงลมนะครับทุกคน ส่วนฟ้าก็เริ่มมาแล้วครับ นุ่นครับเราเจอป่าเปิ้มนะครับ นุ่นครับป่าเปิ้มนะครับทุกคน คนเรามาเจอป่าเปิ้มกันนะครับทุกคน นี่ครับ ป่ามันปิดแฟลชยังไงวะ มันปิดแฟลชยังไงวะ ปิดยังไงวะ
ก็ปิดในอันนั้น
แฟลชมันเปิดยังไง ปิดยังไงวะ เดี๋ยวมานะครับทุกคน